พร้อม
อืม วันนี้มาถ่ายรีวิวอะไร
ไทยรีวิวรัต
อ่า
พัด
รถอะไรลูก
รัตเพิ่ม
รถดับเพลิงเหรอ นี่อันดาจะมารีวิวรถดับเพลิง รถดับเพลิง ไหนเปิดดูเลยซิ เปิดเลย
ตัน
อันนั้นไว้ทำอะไร นี่รู้ป่ะ
เอาไว้
นี่รู้ป่ะ อันนี้ไว้ทำอะไร อันนี้ไว้ใส่น้ำ เป็นช่อง
นี่
เป็นที่ใส่น้ำ รถดับเพลิงคันนี้ใส่น้ำได้ด้วยนะ แล้วรถดับเพลิงมันทำอะไรได้บ้างเนี่ย ไหนลองยืดยืดดูซิ อ๋อ มันกระโดดขึ้นได้ด้วย โอ้โห เอาขึ้นได้ด้วยเหรอ ยืดได้เปล่า ยืดได้นะ ยืดได้ด้วยนะ หันจับยืดยังไงอ่ะ
นี่
ไม่ใช่ บันไดยืดยืดอ่ะ
อย่างนี้
อ๋อ ต้องดึงยืดยืดดึงขึ้นไปใช่ไหม ดึงได้อีกเปล่า โอ้โห สูงเลยเหรอ อืม ไหนป้าเดินดูรอบๆสิ อือหือ ได้สูงขนาดนี้เลยเหรอ อ๋อ แล้วใส่น้ำตรงไหน อ๋อ นี่ดู นี่ช่องใส่น้ำเหรอ
เดี๋ยวก็กดตุ้มอย่างนี้อ่ะ
เหรอ อืม แล้วอันเนี้ย อันนี้อ่ะ
เหรอ
แกะได้ไหม มา เดี๋ยวป้า เออ ดึงเลย ดึงออกมาเลย เอาออกมาเลย
หืม
ได้ไหมเนี่ย ดึงออกมาเลยครับ นี่ออกมาแล้วที่ใส่น้ำ เอาวางลงไปเลย แล้วน้ำอยู่ไหนอะ มีน้ำเปล่า
อือหือ
ไปไปไปหาน้ำมาใส่แล้ว เอาไว้ตรงนี้แหละ เอาไว้ตรงนี้แหละ เดี๋ยวเอาขวดน้ำมาใส่นะ เทใส่ตรงนี้เหรอ ค่อยๆเทนะ มันจะหกไหมเนี่ย อื้อหือ น้ำมันเข้าไหมเนี่ย เดี๋ยวรอแป๊บนึงนะ รอให้น้ำมันเข้าไปก่อนนะ เอาต่อไปไง ใส่น้ำเข้าไปแล้ว ไหนๆ เดี๋ยวดูน้ำ เดี๋ยวดูน้ำก่อน ดูน้ำก่อน อือหือ เอาปิดฝาเลย
นี่เหรอ
ใช่ครับ
เดี๋ยวก็
ลองกดสิ ลองกดสิ ต้องกดหลายๆทีเลยนะ
เอาลูกผัก
เอาสายหลุดเหรอครับ อืม ต้องต่อสาย โอ้โห ไหนไหน ไหนไหน กดสิ ไหน ไหน กดดูสิ อันแน่ มีน้ำพุ่งด้วยเหรอ ปิดปิดเลยเหรอ งั้นหันไปทางนี้บ้าง อ๋อ ต้องอย่างนี้เหรอ หัน หันแบบนี้ อ่า พุ่งไปข้างหน้าเลยนะ ไหนน้องอันดากดสิ อือหือน้ำพุ่งเลย
แล้ว แล้วตับผมช่วยดูสิ
อืม
แล้วก็ลง
อ่า เอาลงได้ด้วยเออ อือหือ วิ่งได้เหรอวิ่งได้เหรอ
วิ่งได้
เอา เอาวิ่งลองวิ่งกับพื้นดูซิวิ่งกับพื้นไหม
นี่
รถดับเพลิงจะวิ่งไปไหนเนี่ย วิ่งต้องวิ่งไปดับเพลิงไหม อ๋อมาถึงตรงนี้แล้วใช่ไหมอาจจะดับเพลิงตรงนี้เหรอ อ่าเอาบันไดขึ้นเลย อ่า แล้วเดี๋ยวฉีดพ่นน้ำมาที่ตรงนี้เลยนะต้องยืดด้วยใช่ไหม อ๋อยืดได้ด้วยยืดได้สูงเลยนะเนี่ยอืม
กด
กดเลยเหรอกดน้ำพุ่งเลยเหรออ่าไหนกดสิ นี่นี่อ๋อฉีดน้ำเลย
ตุ้
อืม
น้ำเย็น
น้ำเย็นด้วยเหรอ นี่ถ้ากดฉีดว่าเข้าเปียกอันน้องอันดาเลยนะ อืมน้ำพุ่งเลย โอ้โห พุ่งปิดพุ่งปิดเลยเหรอ โอ้โหฉีดฉีดนี่เรามีนักมีคนขับรถดับเพลิงด้วยใช่ไหม
มี
คน อ่า
ระวังก็คือพื้นนี่
อ่าวางกับพื้นเหรอ อืม เจ้าหน้าที่ดับเพลิงต้องขึ้นต้องต้องขึ้นต้องขึ้นกระเช้าด้วยไม่ใช่เหรอเดินต๊อกแต๊กต๊อกแต๊กขึ้นไปสิโอ้โหเดินขึ้นไปแล้วก็นั่งข้างบนได้ด้วยเหรออ่า โอ้โหสุดเท่เลยเห็นไหมเห็นไหมพนักงานดับเพลิงคอยฉีดน้ำใช่ไหม อ่าเดี๋ยวน้องอันดาเป็นคนกดฉีดเลย อือหือน้ำพุ่งปี๊ดปี๊ดเลย อืม
ไฟหมดแล้ว
ไฟดับหมดแล้วเหรอ อ่าดังนั้นก็คนพนักงานดับเพลิงก็ต้องลงมาเนาะทั้งมันเดินลงมาเดินต๊อกแต๊กต๊อกแต๊กต๊อกแต๊กโอ้โหเดินลงมาแล้วกลับมาที่ขับรถใช่ไหม แล้วก็บันไดก็หดลงด้วย
หดลง
อ่ายืดปุ๊บปุ๊บอ่าพับเก็บเข้าที่เดิม อ่าแล้วก็เอาคนเอาคนแล้วคนขับรถก็นั่งบนกระเช้าดีไหม
นี่เหรอ
อืมไม่ไม่เอากระเช้าเอากระเช้าลงสิเอากระเช้าวางเอากระเช้ากลับเข้าที่เดิมอย่างนี้ดีกว่าไหมเอากระเช้าลงอย่างนี้ตึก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 เออแล้วขับรถบนนี้ดีมะ อ่า นั่นแหละนั่งตรงนั้นเลย ไป อ่าแล้วก็มีรถพยาบาล พุ่งมาด้วยอืม
ไปแล้ว
อืม
อืม เอ๊ะ อืม อืม อืม
อ่าน้องอันดาจับไหนไหนน้องอันดาจับสูงสูงสิจับสูงสูงแล้วยืดเลยจะฉีดน้ำอีกรอบหนึ่ง อืมสูงอย่างนั้นเลยเหรอ อ่าแล้วเจ้าหน้าที่ดับเพลิงอยู่ไหนเนี่ย อ่าเจ้าหน้าที่ดับเพลิงขึ้นไปประจำที่แล้วนะ อ่า กดฉีดเลยครับ โอ้โหโอ้โห อ่าฉีดลงข้างล่างเลยเหรอจับไอ้พนักงานดับเพลิงจับสูงสูงขึ้นหน่อยจับท่อสูงสูงขึ้นหน่อย นั่นแหละ กดฉีดเลย อือหือฉีดไกลเลยนะเนี่ย อ๋อเจ้าหน้าที่ดับเพลิงลงมาแล้วเหรอ จะขับรถแล้วเหรอ อ้าวเก็บบันไดด้วยเก็บกระเช้ายื่นลงด้วย อ่าเจ้าหน้าที่นั่งตรงนั้นใช่เปล่า
อืม วู้ อันนี้ หนึ่งสองสามสี่
มีเลขด้วยเหรอ มีป้ายทะเบียนรถด้วยเหรอ อะไรสี่อันลูก
เนี่ย
อืม
หนึ่งสองสามสี่
น้ำยังไม่หมดเหรอลูก น้ำยังไม่หมดเหรอครับ
น้ำยังไม่หมด